สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็มีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับแมวนะครับ ตัวสีดำตัวหนึ่งนะครับ ครับแอดได้รับข้อมูลข่าวสารจากผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งนะครับ โพสต์ข้อความดังกล่าวบอกว่านะครับ มีแผงลอตเตอรี่หนึ่งแผงตั้งอยู่อยู่แมวดำกระโดดขึ้นมาบนแผง ครับเมื่อแมวดำตัวนี้กระโดดขึ้นมาบนแผงนะครับ เจ้าแผงลอตเตอรี่ก็ปล่อยให้อยู่ชั่วคราวนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อนะครับ ว่าแมวดำตัวนี้นะครับ กระโดดมาบนแผงลอตเตอรี่ได้ยังไงนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ จากนั้นนะครับเจ้าของแผงก็ได้พูดกับแมวนี้นะครับต้นทางแบบพูดเล่นๆนะครับ บอกว่าเขี่ยเลขให้หน่อยเถื่อมีโชคงวดนี้นะครับ เจ้าแมวตัวดังกล่าวเหมือนจะรู้ครับ เมื่อแมวตัวนี้นะครับใช้เท้าหน้านะครับเขี่ยตัวเลขให้กับนะครับเจ้าของแผงลอตเตอรี่นะครับ แผงนี้นะครับเจ้าของจึงนะครับเก็บไว้นะครับไว้เสี่ยงโชคในงวดวันที่ 1 กันยายน 2563 นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ